สวัสดีรอบ เย็นละสี่โมงละนะของวัน ทำงานวันแรกของสัปดาห์นะวันนี้คือวันทำงานวันแรกของสัปดาห์ของของร้านเรานะครับเก็บงานแล้ว เตรียมส่งงานแล้วคันนี้เก็บสายไฟใกล้เสร็จแล้วเบนซ์ มาโซ อี สามร้อย กำลังยกเครื่อง วิโต้ วิโต้ระบบเกียร์มีปัญหาแล้วแหละน่าจะเป็นที่เกียร์นะครับ มาด้าสกายเกียร์นะครับ เครื่องรอประกอบอยู่อีกสามตัว สามสี่ตัวนะครับก็จะเละเทะหน่อยนะตรงนี้งานเยอะ งานสี นะครับงานสี Suzuki Swift อันนี้ทำระบบแอร์ครับคอมแอร์เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะครับแว็กเติมน้ำยาแอร์ นิสสันมาร์ชเกียร์นะครับ อันนี้เกียร์เกียร์แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน กับคอยจุดระเบิด นะครับ ดีแม็กคันนี้ overhaul เครื่องนะครับ คันนี้รออะไรนะครับ Accord จี เก้า คันนี้รออะไรนะครับเบนซ์ ตากลมคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวดูแลให้นะครับเบนซ์ตากลมตัวนี้ ส่วนดอท ดอทคันนี้ก็ ยกกระบะลงแล้วกำลังรื้อภายในรื้อเครื่องจะยก ยกหัวเก๋งออกนะครับให้เหลือแต่คัสซี อย่างเดียวนะครับคันนี้จะทำคัสซีแยกหัวแยกคัสซีทำครับ ภายในห้องสีตอนนี้ เปิดอบไว้ก็จะเป็น อะไหล่ของ คัน Ford Focus นะครับสีเทาแลมโบเอฟเฟกต์มุกน้ำเงินนะครับ คันนี้ อืมล่วง เดี๋ยวพ่นใหม่ละ ชิ้นเห็นเห็น นะก็ <coughs> ก็ไปดูข้างนอกกันนะครับ ข้างนอกก็จะ มี เชฟแคปติว่านะครับ เชฟแคปติว่า อะไหล่มาแล้วล้างเสร็จแล้ว ไล่ประกอบอยู่นะครับ ลูกค้าไม่มีรถใช้คันนี้ ล้างให้ใหม่กิ๊บเลย เหมือนของใหม่ ทำโอเลยนะจ๊ะวันนี้ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ ขอเคลียร์จบจากรถเล็กๆสักสองสามคันก่อนนะ ทำรี่ข้างหน้าบ้านก็เสร็จมาแล้วรอมาเอานะครับ ช่วงเย็น คิวถ่ายน้ำมันเครื่องยังขออีกสักสามคันแล้วกันเนาะว่างๆเข้ามาดูโปรกันนะครับโปร โปรแรงแซงทางโค้งนะจ๊ะ ติดตามเพจ Facebook หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ พี เอ็น ขีดกลาง เซอร์วิส ดอท คอม นะครับ ลองเข้าไปติดตามดูได้นะครับจบสวยที่เมืองปักเช่นเคยครับไม่จบไม่คิดเงิน ซ่อมครบวงจรมาที่เดียวจบทุกอาการนะครับสวัสดีครับ